เอาละครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมก้าและเกม Genshin Impact part ที่ 11 นะครับยาฮูวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไป โอ้โห นานพอสมควรเลยนะ ก็คือผมไม่ค่อยมีเวลาว่างมาทำช่องนี้เท่าไหร่นะ โอเค วันนี้เรามาเล่นกันต่อนะครับ ซึ่งใน part ที่แล้วถ้าจะไม่ผิดนะครับ เราน่าจะไปทำภารกิจของน้องเวนตี้กันนะ ว่าแต่ตอนนี้ตัว quest มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ อยู่นี่ใช่ไหม อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปนำทางไปเลยไป ปึ๊บ ปึ๊บ อ๋อ อยู่ในนี้นี่หว่า ดื่มสุรานิดเดียวไม่ทำร้ายใคร คุยกับนิมรอด จริงหรือเปล่า ไอ้นี่ไม่ได้ดูโฆษณาไอผมไม่รู้ว่ามันคือโฆษณาอะไรนะ ที่เสียงมันจะเหมือนแบบไอไทยประกันชีวิตอะแบบเมาไม่ขับ โดนจับโดนปรับโดนเย็ดตูด <laughs> โอ้ย ออกทะเลแล้ว ไปเข้าไปเลย
来たんだね。
ก็มาแล้วไง
君は？
อ้าว อยู่กันครบหน้าเลย
先に言っておくと、僕が今回連絡したのは一人だけじゃない。それから、こちらはただの陣だ。団長としての陣ではない。栄誉騎士の君でも、そうそう接触できない人物だろう。
意外だ。天空のライアーの話は聞いていたが、まさか君だったとは。では、ディルックが言ったように、ライアーの音で風魔竜が浄化され元に戻るという話は本当なのか？
そうだよ。今この栄誉騎士は風魔流事件を解決するために最前線で頑張ってる。さすが騎士団のスーパールーキーだよ。
違法なこともやらかしそうになったけどな。
神話と関わるような荒唐無稽な説明を信じないのも無理はない。だが問題ない。詩人にもう一度歌ってもらって、この
信じるさ。
頑固な団長様を説得。うん？
四風守護の東風の竜、トワリン。彼の裏切る理由がどう考えてもわからなかった。数百年前のモンドを守る戦争で毒血の侵食を受け、
ตั้งใจอ่านอยู่
目覚めた後もアビスの魔術師のせいで腐食を受けたのなら、そうなるのも筋が通る。でもこれは代理団長の立場としては絶対に口にできないことだ。ファデュイの圧力のせいで騎士団が公に風魔竜への善意を示すことは難しい。そんなことをすれば務めを放棄したと解釈される可能性もある。だから私はプライベートという形で行動するしかない。
ふん。
そういうところも騎士団の嫌いな理由の一つだ。ただ、
ถ้าหลับตาฟังนี่มันโจลูโนโจบาน่าจริงๆเลยนะเนี่ยไอเสียงดีลุกเนี่ย
この正体のわからない異邦人を
หรือดีลักวะจำไม่ได้
そのまま信じるとは思わなかった。
先輩のような厳しくて慎重な人でも、この旅人を信用しているではないか。
だから先輩はやめろ。今回は協力すると決めている。
รุ่นพี่ โคตรกวน
触れちゃいけない過去があるみたいだな。
とにかく天空のライアーについては心当たりがある。
何事もないように話題を変えた。彼女。やるね。
モンドとスネージナヤの衝突。本質的には七国と七神の衝突だが、氷の神が率いるファデュイは風神が残した力を利用しようと企んでいる。
うん。
อืม
そうだ。もし風竜を殺す計画を騎士団が止めたとなると、天空のライアーは彼らが唯一手にすることができる風神の力だ。
モンドで単独行動しているファドゥイのメンバーはいくらでもいる。すでにそいつらから情報を聞き出した。
ディルクが手に入れた情報によると、ファデュイは天空のライアーをゲーテホテルに置いていない。さすがに彼らでも、せっかく手にした秘宝を半ば公の場所とも言えるようなところに置いておけないのだろう。
わかるわかる。大ごとになったら外交問題につながるからな。
はっ、七国同士の関係性はそういうものだ。
อ่า
異邦人、出発の準備はできているか？
มันเรียกเราคนต่างถิ่นแล้วเนี่ย พวกเราไปกันเถอะ
さっきジンが言ってたよね。ファデュイの目的はトワリンの力を氷の神に捧げることだって。もしかしたらファデュイの考えを甘く見すぎていたかもしれない。彼らの本当の目的は風のつながりを利用して風神バルバトスを探し出すことにあるのかも。前にリサが暴風の源を探して3つの神殿にたどり着いた時みたいにね。
風神？風神がモンドを離れて1000年は経っている。なぜ奴らの目的が神を探し出すことにあると思った？いい。これ以上は聞かないでおこう。さあ、これを。
แล้วตัวมันอยู่ไหนเนี่ย
なんだこれ。
ผีหลอกเหรอ
正体を隠すための変装だ。ファドゥイに見つかる前に被るといい。
何せファデュイはモンドにとって厄介な異国の客人だからな。僕たちはトラブルを起こしに来たが、面倒なことは避けた方がいいだろう。
โอเค ดูท่าว่าตรงนี้จะมี quest ประจำวันอยู่นะ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บหลังไมค์แล้วกัน ไปทำ quest หลักกันก่อน ไหนอยู่ไหนเอ่ย 540 เมตรนะ ไกลหรือเปล่าเอ่ย ไหนดู map สิ อ๋อ โอเค warp ไปได้ warp ไปได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมูป่า เดี๋ยวถ้าเราวิ่งไปใกล้มัน เอ้ย เดี๋ยวสินาย อย่าไป อย่าเพิ่งไปสิ โอ้ย เฮ้ย ไม่โดนเลย ไอหมูนี่มันรู้ดีอะ โอ้โห มันซ่อนอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย นำโฮลี่ไลน์เดอฮิเมลกลับมา จัดไปเลย มีธาตุแนะนำด้วยนะ มีไฟ น้ำแข็ง ธาตุลม แล้วก็อะไร สายฟ้า อันนี้ก็แทบจะเป็นไปตามที่มันกำหนดเลยนะ เดี๋ยวเราใส่เจ้าลิซ่าไปด้วยนะ นี่
あなたのこと
เห็นไหมสอดคล้องเลย
見てる。
ไป อุ๊ย แต่เราก็ได้เล่นเป็นดูลุกอยู่ดีไม่ใช่เหรอเนี่ย ฮะ แล้วให้เรา เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ย ไอ้บ้า โอ้โห มันจะหมุนก็ไม่บอก เอ้ย อย่า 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 ไงเนี่ย ไม่นะ เอาชาลอตไป ได้ไหม โอเค หรือมันไปแล้ว เฮ้ย หยุด อย่า อย่า นี่ไป เดี๋ยวก็ล่วงอีกทีหรอก นี่ ไหน เราต้องสำรวจให้ทั่วนะว่ามันนี่ไงเห็นไหม อะ ไหนๆก็ไหนๆละ มาลองใช้ดีลุกดีกว่า มันเก่งแค่ไหน โอ้โห อุ้ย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 ตีแรงนะเนี่ย สุดยอด ไม่นะ มันเร็ว เลเวล 24 นะ ใช่หรือเปล่า เออ ใช่ เลเวล 24 จริงด้วย เฮ้ย ถือว่าเก่งพอตัวเลยนะ ดีลุกเนี่ย ไหนขึ้นไปข้างบนสิ ไล่จับกับเงา ซักถามทหารรักษาการเพื่อหาเบาะแส นี่หรือเปล่า
あれ、人間？この辺の見張りが全員倒されたもんだから、アビス教団の怪物が攻めてきたのかと思ったぜ。
แล้วเห็นเป็นอะไรเรา พวกเรามาเอา Holy Line de Himmel นะ
お前らなぜ天空のライアンがここにあると。
ก็รู้ว่าดิ
秘宝を保管する場所に入るには鍵が必要だ。鍵が欲しいならこの先だ。俺は持ってないからな。こっち来るなよ。どいつが鍵を持ってるかは知らねえ。とにかく部屋の中の奴らに聞け。
โอเคเด่น
かなりのビビリだな。
うん、あとは知らねえからな。モンドには俺らのファテスがいる。シニオラ様に見つかって目つけられても俺は関係ねえからな。
เป็นทหารภาษาเลยเนี่ยขี้กลัวจังเลย
さっきさ、シニョーラって言ってたよな。
เดี๋ยว
変わった名前だな。
อ๋อนั่งได้
ファデュイにいる11人の執行官、その8人目がシニョーラ。
นั่งฟังไงพวกนี้คุยกัน
ファデュイが七国を闊歩し、セピロス騎士団の脅威となったのは、この11人の執行官が原因だ。彼女に悟られる前に急ぐぞ。
โอเคคุยเสร็จแล้วใช่ไหมงั้นก็ลุกไปเลย ตรงนี้มาเปิดสวิตช์นะชึบไหนมีอะไรให้บวกอีกไหมอยากทดลองเจ้าไอ้ดีลุกอีกอะนี่ให้ทำอะไรเอ่ยไปสอบถามใช่ไหม
お前ら何者だ。どうやって入ってきた。
พวกเราคือทูตสันทวไมตรีของสังคมสมาคมมิตรภาพมอนแซตเซเนส
そんな教会があるのか。
ไม่เข้าใจว่าทำไมเกมนี้มันต้องแบบ
何しに来た。
ใส่คำพูดภาษาอังกฤษมาเลยเนี่ยแบบมายืม Holy Line ก็แบบเขียนเป็นแบบแบบแปลไทยก็ได้อันนี้ใส่แบบ Holy Line อังกฤษมาเลยอะบางทีก็อ่านยากเหมือนกันนะ
怪しい。俺を騙すつもりならもっとマシな言い訳はできなかったのか。で、どうやって借りるつもりだ。
ถ้าทำสำเร็จแล้วก็500,000โมล่าเป็นไงเพราะเรารวยอยู่แล้วไง
うん。うん。うん。いいだろう、乗った。門番の判断でお前らを通すことにしよう。
พี่แกแม่งโคตรคาคุสึอะ
しかし残念ながら鍵はここにないんだ。次のやつに聞くといい。
อ่า
鍵はここにないって言ってたな。別の部屋を探してみるか？
คือต้องไปหาห้องอื่นใช่ไหม เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนอะไอจุดตรงเนี้ย แป๊บนึงนะ อ๋อก็อยู่ในห้องนี้นี่หว่า มันมีนั่นไงมาเลย เฮ้ยมันบินอะมันบินอะ ไม่แน่ ไม่แน่ เอาไม่ตายอีกไม่แน่เอาไม่แน่เออ มีวีดอยู่อันหนึ่ง
探し回ったけど
เฮ้ยอะไรอะ
鍵はここにないな。別の部屋を探してみるか。
นั่งอีกแล้ว อีก2ห้องนะตรงนี้ใช่ไหม ไอ้นี่ไงนี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวตกใจหมดไอ้บ้า ตรวจสอบวีดอีกแล้ว อันนี้อะไร อ๋อปีนขึ้นมาตรงนี้ก่อนก็ได้ โปเตโต้ อันนี้วีดอีกแล้ว ทำอะไรไม่ได้ไม่เป็นไร เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่นะ อุ้ย เฮ้ย ไม่นะ ไม่นะ โอเคห้ามเปิดอัตโนมัติ
探し回ったけど鍵はここにないな。別の部屋を探してみるか。
อยู่ตรงไหนอะ
あとは最後の部屋一つだけだ。きっと鍵はそこにあるよな。
ข้างบนเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวไปนึงเอาเดี๋ยวเอา
お前ら何者だ。何する気だ。
ยอมแพ้เถอะไม่มีใครมาช่วยหรอก
他の門番はみんな倒されちゃったのか。
แน่นอน ถูกต้องโดนพวกเราตบดิ้นไปแล้วโอ้โห มันก็ปากแซบไม่เบาได้ไอเกมนี้เนี่ย
何？別に怖くないぞ。先遣隊のデッドエージェントが支援しに来るから。
โอ้พวกนั้นก็โดนจัดการไปแล้วเหมือนกัน
いいだろう。仕方がない。
อะไร
門番の判断で
จะสู้เหรอ
お前らを通すことにしよう。
เอ้า
鍵はこれだ。このまま進めばわかるはずだ。
ง่ายๆแบบนี้เลย
俺が渡したって言うなよ。
เปิดประตูนิรภัย ไหนอยู่ไหนเอ่ยตามนี้ไป เอ้ย อ่าฮะ มันจะมีใครรออยู่ข้างในไหมหรือว่าให้เราเข้าไปโดยสวัสดิภาพเลยไม่น่าจะมีฮะโอเค ไหนว้าวลิฟต์ ไหนไม่มีใช่ไหม โอเคอะ
ネズミ、どこから湧いてきた。
อ้าวมีจนได้ฮะ
このようなこと、シニョーラ様が許さないぞ。
อุ๊ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
この私が代わりに片付けてやろう。
เดี๋ยวไปไหนแล้วอะ เออยอตั้งหลักกันตั้งหลักกัน เออยอเออยอไม่แน่ ไม่แน่ชึบ มันจะกลับมาที่ร่างแยกเงาไหม ไปไหนแล้วว้ายยอ นี่แน่ นี่แน่ เอ้ยหลบก่อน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  นี่ยอเอ้ยยอโอ้ยยอเจ็บเจ็บเจ็บไม่แน่ อันติดูสิ ปูม เออเยอะโอ้ยเจ็บ อ่ะเราลองมาต่อ skill ท่าสิปึ๊บอ่ะ โอ้ตัวเราตีเบาโพดเลยใช้นี่ก็ได้อือหือ จึ๊บ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว อ่ะชึบเอาผิดทางอือหือชึบ กลับมาที่แรกร่างแยกเงาดิแน่จริงอ่ะ เอ้ยจอบ กลับมาไหม เอ้ย ไม่แน่ไม่แน่ จึ๊บ จะใช้อันนี้บ้าง จึ๊บจึ๊บ ปะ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 โผล่มาดิ จึ๊บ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  จึ๊บ อีกทีหนึ่ง ลำแล้วเออเรียบร้อย โอเคได้แล้วโฮลี่ไลน์
やっと天候のライアーを手に入れたな。ええ。そういえば、さっきのやついなくなってる。
シニョーラ様は貴様らに制裁を下す。モンドの詩人は子供が眠れなくなるほどの悪夢としてそれを詩に残すことだろう。
งอแงเป็นเด็กเลย
怖そうなこと言って結局逃げていったな。
เออหน้าไพมอนหน้ามาทำปกคลิปมากเลย อาหาเรียบร้อย ไหนเรามาดูสิพลังแห่งธาตุในระหว่างการต่อสู้ตัวละครที่ใช้ดาบใหญ่และหอกจะได้รับการเสริมพลังธาตุของ skill และเอฟเฟกต์บางอย่างเมื่อโจมตีปกติชาร์จโจมตีและโจมตีพุ่งลงจากอากาศการโจมตีจะสามารถสร้างความเสียหายธาตุที่เกี่ยวข้องเอฟเฟกต์การเสริมพลังไม่สามารถซ้อมทับกันหลายประเภทได้ นอกจากนี้ skill บางอย่างยังสามารถเปลี่ยนการโจมตีของตัวละครทำให้สามารถสร้างความเสียหายธาตุได้ถึงแม้เอฟเฟกต์นี้จะคล้ายกับการเสริมพลังแต่จะไม่สามารถถูกแทนที่ด้วยการเสริมพลังธาตุได้ อ๋อถึงว่าเมื่อกี้เรา ใช้เจ้าตัวไอ้นักเดินทางไม่ได้นะเพราะปกติไฟมันจะสามารถเสริมกับลมได้โอเค ก็เป็นความรู้ใหม่นะ ไปทีนี้เราก็หมดธุระแล้วเราสามารถออกได้เลยนะ นำโฮลี่ไลน์กลับไปยังร้านเหล้า โอเค แล้วก็ว้าไปเลยเนาะ ใกล้ๆแค่นี้
おお、おかえりなさい、僕のファンたち。
เดี๋ยวนะ
あ、それは天空のライアー。
ผมเพิ่งสังเกต
うまくいったみたいだね。風が流れるような音色と
ไอ้นี่มันไม่ทำอะไรเลยนี่หว่า ไอ้เวนตี้อะ
バラの木の木材、
มันรออยู่นี่อย่างเดียวเลยรอให้เราไปเอามันเนี่ย
少し冷たい星鉄の弦、
ให้เราไปเสียงตีนมา
懐かしいな。
どうだ、それを使ってトワリンを呼べそうか。
うん、確かに本物の風神の至宝だけど、今はまだ無理だよ。みんなが見た通り、千年の時を経て風の力はとうに枯れてしまった。ディルックの酒場で歌うくらいならできなくはないけど、この状態じゃ。
僕の酒場のステージに出演したい歌手はたくさんいる。君の番は到底来ないだろう。
ディルックの旦那、ツッコミどころそこじゃないよ。おい、天空のライアーを手に入れたのは酔っ払い相手に歌を聴かせるためなのかよ。
ไพมอนงอนอีกแล้ว
えへってなんだよ。
とにかくトワリンと話し合うにはこれだとまだまだ足りない。でも問題はライアーじゃなくて弦の方だ。君の出番だよ、異邦人。
ฉันซ่อมเครื่องดนตรีไม่เป็นหรอกนะ
安心して。君に修理してもらうつもりはないからさ。風元素の濃度がこの弦には全く足りていないんだ。
อ๋อ
君はトワリンの涙の結晶をちゃんと保管してるよね。
งั้นที่เราทำแบบนั้นได้เพราะว่าเรามีพลังธาตุลมหรือเปล่า
よし、それを天空のライアーの上に落としてみてくれ。
ให้ฉันจัดการเอง จึ๊ม ซ่อมง่ายขนาดนี้เลย
よし、想像通りだ。
なんだかどんどん若々しくなっていく感じがする。
団長も一緒にか？
天空のライアーの話だ。
เอา
旅人が結晶を浄化してくれたおかげで、なんとか天空のライアーの風元素がこれ以上枯れることを防いだ。けど満タンになるまでまだまだ足りないね。トワリンの涙がもっとあれば。
เราจะหาคริสตัลน้ำตาลนี่ได้ยังไง
今でもトワリンは泣いてる。苦しみを抱えて、人気のないところでね。
トワリン。
かわいそうだな。
これは栄誉騎士だけが抱える問題じゃない。私たちもすぐ行動に移そう。涙の結晶を入手したら、また栄誉騎士に浄化を依頼させてもらおう。
ให้ฉันจัดการเอง
うん、いいね。英雄たちが互いを信じ、一緒に旅に出る展開、最高だ。この曲でみんなを見送ろうかな。
おいお前、サボって口だけ出すつもりか？
弦を弾くのには手も必要だけど。
ムカつく。よし、決めた。お前のことを銀色野郎って呼ぶぞ。
มันมีความแรงไหมเนี่ย อ่ะ เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
こんな手探り状態の捜索、あのファデュイとの競争を思い出すな。半年前、とある盗賊が四風神殿の東風遺跡からある宝物を盗掘し、市場に流した。
นั่งฟัง
おお、なんだなんだ、バルバトスが使ってたコップとかか？
いや、本当にそんなものがあるならそれはそれですごいが、その時発掘されたものは現存する遺物の中で最も貴重かもしれない。その宝とは風神の息が入った小瓶だ。
そういう形の遺物もあるんだな。
芸術的美にあふれたそれを僕は当然手に入れたいと思った。しかし情報が漏れ、ファデュイがその宝を狙ってきたんだ。彼らは偽物を作り市場へと流した。そこで僕が取った対処は、その真偽にかかわらず、全て買い取ることだった。それがずっと続いた。今もね。僕は少なくとも2000個の偽物を見た。そして奴らは今も本物を入手できていない。
わあ、どっちも本気だな。でもそれって今闇市に行けば本物を入手する機会がまだあるってことだよな。そしたらさ、特別価格で本物を譲ってやるよ。
ああ、やってみるといいさ。たとえ偽物だったとしても僕は断らないよ。入手したらワイナリーに来るといい。20個でビール1杯。
โอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้ว ไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ